ทุกท่านพร้อมชมการแสดง ชั้นอนุบาลสองของเราแล้วหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วนะคะ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับการแสดงวันพรุ่งนี้ของหนูค่ะ เด็กๆยิ้มน่ารักมากเลยลูก ร้องดังๆนะคะผู้ปกครองช่วยกันร้องได้นะคะเพลงนี้
จำได้ไหม จำได้ไหม ปู่ย่าจำได้ใช่ไหม สอนหนูอยู่แทบทุกปี สอนให้เด็กต้องรักกันมีคำขวัญให้สามัคคี ให้ทำดี ให้อดออมภาคเพียร จำได้ไหม ป้าลุงยังจำได้ไหม น้าจำได้ใช่ไหม สอนหนูเรื่องประเพณี สอนให้อย่าทะเลาะกันให้แบ่งปันในยามที่มี ให้คิดดี ให้อภัยเมตตา ขอให้เด็กเราทุกคนได้มองเห็น ว่าบ้านเราเมืองเรานั้นเป็นเช่นคำสอนมา เป็นผู้ใหญ่ไม่ทะเลาะกัน คิดต่างกันนั้นธรรมดา เปิดใจรับเปิดใจดู พวกหนูอยากเห็น อยากจะเห็นมา มาเดินด้วยกัน ลูกป้ามาจับมือกัน บ้านเมืองคงไปได้ดี ถึงแตกต่างกันเท่าไร แต่หัวใจยังสามัคคีวันพรุ่งนี้พวกหนูจะก้าวเดินหน้า คิดต่างกันนั้นธรรมดา
ร้องเพลงด้วยลูกร้องเพลง
เปิดใจรู้ อยากเห็น อยากจะเห็น มามาเดินด้วยกัน ป้ามาจับมือกัน บ้านเมืองคงไปได้ดี ถึงแตกต่างกันเท่าไรแต่หัวใจยังสามัคคี วันพรุ่งนี้ ลูกๆก้าวเดินมา
เรา มาชุมนุม ต่างกลุ่มใจรักสมัครสมาน ล้วนมิตร จิตชื่นบานสรานเงินอยู่ ทุกผู้ ทุกนาย ความ เดียว เป็นใจเดียวประเสริฐศรี ทุกสิ่ง ประสงค์จงใจ จะเสกสมได้ ด้วยสามัคคี ความ เดียวเป็นใจเดียว ประเสริฐศรี ทุกสิ่งประสงค์จงใจ จะเสกสมได้ ด้วยสา
จบลงแล้วนะคะอย่างสวยงามตระการตาเลยนะคะท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะขอเสียงปรบมือให้กับชุดการแสดงนี้อีกสักครั้งหนึ่งด้วยนะคะ แล้ว